สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับจารย์หมีชี้เป้าในวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับค่ำคืนนี้ขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 นัดที่ 2 นะครับการเจอกันระหว่างวอยโวดิน่ากับทางด้านของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับ ไปดูกันที่ฟอร์มล่าสุดนะครับวอยโวดิน่าลงสนามแพ้ให้กับอาแจกไป 0-1 ในเกมเลกแรกของการแข่งขันรายการนี้นะครับก่อนหน้านี้ชนะมา 5 เกมติดต่อกันนะครับรวมถึงเกมเอาชนะมาลาดอส 1-0 นะครับในเกมแรกของซุปเปอร์ลีกเซอร์เบียนะครับ ด้านอาแจ็กซ์นะครับลีกในประเทศยังไม่เปิดนะครับเกมล่าสุดก็คือการเอาชนะวอยโวดิน่ามา 1-0 นั่นแหละนะครับและเป็นการชนะมา 5 เกมติดต่อกันในทุกรายการนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฝั่งของวอยโวดิน่านะครับภายใต้การคุมทีมของโบซิดาบันโดวิชนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีที่ทางด้านของจอร์เจเซอร์มาโควิชนะครับแล้วก็มิดฟิลด์อย่างวูคานเซวิเซวิชนะครับที่มีอาการบาดเจ็บในเกมในช่วงต้นเกมของนัดที่แล้วนะครับสามารถสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาได้แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วยนั่นก็เท่ากับว่ากองหน้าชาวคองโกนะครับอย่างโจนาธานโบลิงลีนะครับก็น่าจะต้องกลับไปเป็นสำรองแหละครับส่วนในรุกตัวความหวังนะครับก็จะฝากเอาไว้ที่อเล็กซาวูคาโนวิชนะครับเจ้าของผลงาน 8 ประตูเมื่อซีซั่นที่แล้วและฤดูกาลนี้นะครับก็สามารถยิงได้แล้ว 1 ประตูนั่นเองนะครับ ข้ามไปดูฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ยังขาดผู้เล่นหลายรายเหมือนเดิมนะครับสำหรับฟรานเชสโกฟาริโอลีนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอเว่นไวดาวนะครับกาซอนอาบิล่านะฮะอาโมริโชฟานแอ็กเซลดอนเกนนะครับรวมถึงเจโกเตอร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับนอกจากนี้นะฮะเคโรนิโมรูยี่นะครับนายทวารมือหนึ่งเนี่ยนะฮะยังอยู่ระหว่างการรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับในศึกโอลิมปิกเกมนั่นเองนะฮะทำให้วันนี้ครับคนเฝ้าเสาจะเป็นเรมโกปาสเวียเหมือนเดิมนะฮะซึ่งก็เพิ่งจะทำสถิติอายุเยอะสุดในการลงสนามเกมยุโรปนะครับโดยวัย 40 ปีกับอีก 260 วันในเกมสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กลางสนามก็จะส่งให้ตัวเก่าอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันคุมเกมนะฮะส่วนแนวรุกนะครับก็จะฝากความหวังเอาไว้ที่ชูบาอักพอมนะครับเจ้าของผลงาน 11 ประตูเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ การเจอกันในนัดแรกนะครับก็คือการดวลกันครั้งแรกของคู่นี้นะครับก็ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับจากสกอร์ในเลกแรกเนี่ยนะฮะก็เท่ากับว่าโอกาสของวอยโวดิน่านี่ยังไม่ปิดตัวลงนะครับสำหรับการเข้ารอบต่อไปนะฮะอาแจกยุคใหม่ก็ยังไม่ค่อยลงตัวด้วยครับมองว่าจะมาเล่นแบบประคองประคองและมีโอกาสที่จะหลุดเสมอให้กับวอยโวดิน่าด้วยนะครับคู่นี้ก็ให้เชียร์ไปที่วอยโวดิน่าครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.75 นะครับ คู่ต่อมาครับแท็บซอนสปอร์นะฮะเจอกับรูซอนเบรอกนะครับแท็บซอนสปอร์ชนะมาก่อน 2-0 ในเกมเลกแรกครับก็ทำให้นัดนี้เล่นง่ายนะครับรูซอนเบรอกยิ่งเดินนี่จะยิ่งโดนนะครับแท็บซอนน่าจะอาศัยเกรดบอลที่เหนือกว่าแล้วก็ความได้เปรียบในบ้านนะครับเช็คบินเอาชนะไปได้อีกเกมครับและน่าจะยิงขาดได้ด้วยครับเชียร์ไปที่แท็บซอนสปอร์กับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.5 นะครับคู่ต่อมาครับซิลเคบอกเจอกับโมนะฮะโมนี่กุมความได้เปรียบมานะครับจากชัยชนะ 3-1 ในเกมเลกแรกแต่ซิลเคบอกนี่ในบ้านไม่หมูครับแถมเกรดบอลดูสูสีแบบนี้นะฮะมองว่าจะสามารถเอาคืนได้ครับก็เชียร์ไปที่ซิลเคบอกกับเรทเสมอๆนะครับ คู่สุดท้ายนะฮะราปิดเวียนนาเจอกับวิสลาคาคอฟครับราปิดเวียนนาได้เปรียบเยอะครับจากชัยชนะ 2-0 ในเกมเลกแรก เกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะวิสลาคาคอฟที่กำลังเป๋ได้ครับเชียร์ไปที่ราปิดเวียนนากับเรท 1.5 เลยนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งครับฟุตบอลที่มองเอาไว้วันนี้นะครับให้ไปที่วอยโวดีนานะครับแท็บซอนสปอร์ซิลเคบอกแล้วก็ราปิดเวียนนานะครับ